สิบบาทยังสิบบาทอยู่เหรอ โอ้ยถ้าไม่เกรงใจจะซื้อ เกรงใจ
ถอดและประกอบ นาฬิกา Seiko ห้านะครับ ถอดมาเช็คดูนะครับ จะมีตัวจักรที่เสียก็ automatic นะครับ แล้วก็ ม้านะครับ ม้าขาด้านล่างหักครับ จากคอม้านะครับตัวนี้นะครับ และจาก automatic เฟืองละเอียดครับ เฟืองสึกหมดแล้ว นอกนั้นตัวจักรทุกตัว น่าจะไม่เป็นอะไรครับ ก็ทำการล้างเครื่อง
อาจารย์พูดน่าคิดนะ คือสมมุตินะ ถ้าเกิดน้องมีการรักษาทางจิตเวช คือเรื่องนี้มัน มันก็จะทำให้อารมณ์สังคมเบาลงไปเยอะถูกไหมเอออาจารย์ท่านก็พูดถูกเพราะนั้นมันต้องเราเองวันนี้เพิ่งฟังอาจารย์ก็เลยยังไม่ได้กลับไปถามว่าสามีว่ารุ่งอรุณมี สภาพเรื่องการตรวจจิตเวชบ้างไหมเนี่ยนะฮะเพราะคนเราถ้าสมมติเขาป่วยมันอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ถูกไหมฮะ ใช่เนี่ยตอนดูวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันเข้าองค์ประกอบการเสียใจ แต่ผมไม่ทราบว่าเขาเสียใจเรื่องอะไร นะครับเขาร้องไห้ร้องไห้จริงๆแต่ผมไม่รู้ว่าเศร้าจากการที่โดนสังคมประณามการที่เสียลูกไปการที่คนไม่เชื่อเลยมันก็มีอยู่แค่ หมอที่ตรวจ ถ้าไม่มีหลักฐาน
และ ก็ทำการหาตัวจักรตัวใหม่นะครับ
เราก็ไม่เชื่อหมออยู่ดีแต่ถ้าหมอและโรงพยาบาลมีหลักฐานว่าได้รับการตรวจจริงมีแผ่นอัลตราซาวด์มีแผ่นเอ็กซเรย์อย่างเงี้ย
มาแล้วครับอย่างละตัวครับ
คนโกหกก็คือ
นี่ครับมาตัวใหม่
คนมาแจ้งครับ
ตัวนี้ครับจักรตัวละเอียด
มันมีอยู่แค่นี้เองง่ายๆสมการนี้ง่ายสุดๆถ้าเขาร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วไม่รู้จริงๆว่าลูกหายจากท้องได้ยังไงเหมือนคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ผมอยากได้ประวัติการรักษาโรคทางจิตเวชเขาก่อนครับ
ก็นำมาล้างทั้งหมดนะครับ
ก่อนที่จะวิเคราะห์ให้มันไกลไปมากกว่านี้ อาจารย์ท่านน่าคิดนะ คือสมมุตินะถ้าเกิดน้องมีการรักษาทางจิตเวช คือเรื่องเนี้ยมันมันก็จะทำให้อารมณ์สังคมเบาลงไปเยอะถูกไหมเอออาจารย์ท่านก็พูดถูกเพราะนั้นมันต้องเราเองวันนี้เพิ่งฟังอาจารย์ก็เลยยังไม่ได้กลับไปถามว่าสามีว่ารุ่งอรุณมี สภาพเรื่องการตรวจจิตเวชบ้างไหมเนี่ยนะฮะเพราะคนเราถ้าสมมติเขาป่วย
เราจะข้ามขั้นตอนการล้างเครื่องออกไปก่อนนะครับ
เนี่ยตอนดูวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันเข้าองค์ประกอบการเสียใจ
แล้วมาดูการประกอบกันครับ
แต่ผมไม่ทราบว่าเขาเสียใจเรื่องอะไร
เมื่อล้างเครื่องเสร็จแล้ว ก่อนประกอบนะครับ ต้องหยอด กาวนะครับ หยอดน้ำมันเอ่อน้ำมันน้ำมันหยอดตัวจักรครับ ตามทับทิมต่างๆนี่นะครับ ตามรูทับทิม ตามรูทับทิมสีแดงๆนี่นะครับ หยอดเข้าไปนะครับ หนึ่งหยดพอดีพอครับ เมื่อล้างเครื่องเสร็จแล้วนะครับ หยดน้ำมันเสร็จแล้วก็ประกอบตัวจักรเข้าไปนะครับ ตัวจักรที่ถอดที่หลังสุดก็คือตัวจักรเหล็กตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน ตัวจักรเหล็กเข้าไปก่อน และตัวจักรตัวที่สองครับ ต่อจากวินาที และตัวจักรวินาทีนะครับ จักรวินาทีใส่ตรงช่องตรงกลางเลย และประกอบ ตัวกระปุกลานนะครับ แล้วแผ่นบังคับ แผ่นสปริง แผ่นสปริง ล็อกลาน และแผ่นทับตัวจักรนะครับ เมื่อใส่ตัวจักรเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ขยับตัวจักรทุกตัวให้ตรงนะครับให้ตรงตำแหน่ง เมื่อตัวจักรเข้าตำแหน่งเรียบร้อยตามตัว ลองเขี่ยตัวลานดูนะครับ มันจะต้องหมุนตามกันไปแบบนี้นะครับ อาจจะมองไม่ไม่ไม่ชัดนะครับ จากทุกตัวนะครับจะต้องหมุนตามนะครับ หมุนตามกันไป และนี่คือตัวจักรทั้งสองตัวนะครับ เตรียมมาเปลี่ยนนะครับ นี่ตัวเก่าตัวนี้ นี่ตัวใหม่ตัวนี้ตัวเก่านะครับ ตัวใหม่ตัวเก่านะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับ เตรียมมาเปลี่ยน ใส่คอม้าเข้าไปก่อนครับ เมื่อใส่คอม้าเข้าไปแล้วนะครับ ลองไขลานดูสักสองสามรอบนะครับ แล้วลองเขี่ยคอม้าดูนะครับ คอม้าต้องกระดิกนะครับ ซ้ายขวาไปได้เองนะครับ เมื่อคอม้ากระดิก ได้แล้วลองใส่จักรจักรกรอกเข้าไปครับ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับ ใส่จักรกรอก เครื่องต้องทำงานทันทีครับ นี่ครับอย่างนี้ครับ ตัวจักรกรอกก็ต้องหมุน และใส่จักร อัตโนมัติลงไปครับ
ตอนรังวัดอย่าลืมแบ่งที่ไว้เป็นถนนนะ จ๊ะ ลุงศักดิ์นั้นไม่ใช่รู้เรื่อง
ลุงก็บอกว่ามันไม่เข้าใจว่าทำไม
เออ
นา
รอมาตั้งรอมาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วว่าแม่ตายไปสามสิบกว่าปีแล้วให้แล้วให้บ้าแล้วไม่รู้ที่แหล่งหรือแล้วนี่ไม่มีทำที่แรงนี่
อืมเรื่องทำไมกันใจไหมอ่ะว่าถ้ามีใครมีรองอ่ะคนอื่นน่ะก็
มันมีไงคนอื่นที่เขาจะเข้ามาซื้อที่หนองสู้พามาเลยอ่ะมีปัญหาไหมล่ะเออไม่ให้ซื้อมีคนโทรไปกู้ไปค่าแม่แม่ไม่ให้เข้ามาซื้อ
ว่าก็ไม่มีปัญหากับน้องดำมีปัญหากับปอกับเปไม่มีปัญหากับคนไม่จะเป็นแต่ถ้าเป็น ตัวตัดเด็กตัวสุภาพไม่ไม่มีปากใจใช่ไหม
ไม่พลื้แล้วมันมีตังค์ซื้อไม่อ่ะเออ แม่แสนสองแสนยังต้องไปกู้ธนาคารนะมึงก็ เออนั่นแหละก็หนานๆนี่มีคนที่ซื้อสักทีใช่ไม่รู้ที่แหล่งพลื้นี่
เรื่องแต่คนแต่ว่านั่นแหละกันก็มีกันแต่ว่าถ้าว่า
นั่นแหละมันมึงนายยัดไข่นายยัดไข่ไอ้อีออรอนั่นมึงไข่อะไรสองร้ายได้ไหมนะแต่น้องสู้พาคนมาซื้อกี่ร้ายอ่ะสี่ห้าร้ายนายยัดลองนึกแล้ว
เราอยู่กับทีมแต่คุยอะค่ะ
มัน มันมัน มันก็ไม่ค่ายมันก็ได้ไงถ้าจะค่ายมันก็ไม่ได้อะ